สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฉีกถุงพัสดุเสื้อมือสองอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ได้มาละ2ตัวสั่งเข้ามา เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ เป็นเสื้อมวยปล้ำเหมือนเดิมนะสั่งมา2ตัว ก็ได้ เสื้อ NWO นะครับใช่ไหมแล้วก็ Jeff Hardy นะแต่ว่าเราจะให้ดูเสื้อ NWO ก่อน นะครับ ตัวนี้ปั๊มคอ XL นะครับ ปั๊มคอประมาณปี 2012 นะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวเจฟฮาร์ดี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ แล้วก็มีข้างหลัง ปั๊มคอเหมือนกันไซส์ XL ตอนนี้ ออกปี 2016 นะครับ สภาพใหม่ๆทั้งคู่เลยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ Thanakit_vtg24 นะครับผมขอบคุณครับ